<sighs> เซ็งจัดเปิด gacha แก้เซ็งดีกว่าแม่งเอ้ย ส่งเอกสารเท่าไหร่นะ บ่าย 3ปะ บ่าย 3:57 เออ แม่ง ตอบกูกลับที 5:36อีเวนแล้วครบกำหนดส่ง 6 โมงโอ้โหให้กูแก้ ไงก่อน แม่ง เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องปลอบใจผมหรือเปล่า น้อง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยน้องปลอบใจกูโอ้โหขอบคุณครับน้อง ไม่แห้งไอ้เหี้ย600มันไม่ถึงหรอกปัดเฉยๆแม่งเท่าไหร่นะ579เออควยเสียฟรีไอ้ซ่า เอาไลโคนประจำตัวมาแล้วก็อันนี้ใช่อันนี้ต้องการให้รุนเหมย แล้วก็ให้ไอ้นั่นด้วยอะไรวะ MC ไหนทำได้เนี่ย โอ้ เจ๋งอยู่นะนี่เอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้น60 เปอร์เนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็ศัตรูที่โดนเราตีจะโดนเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้นอีก24 เปอร์ เฮ้ย ใช้ได้อยู่มั้ง ฮะ ฮะ เชี่ยกู3 โลเองเฮ้ย3 โลเองด้วยเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเกินไปเฮีย โอ้50 50กูก็ชนะเฮีย3 โลกูได้ไลโคนอีกอ่ะฮะมันเหลือว่ะ ไลโคนรุนเหมยต่อเลยแบบนี้อ่ะ ได้วะเฮียแม่ง มันคงไม่โดนดีติดขนาดนั้นหรอกมั้งดวงกูอ่ะ นี่ดวงกูแม่งยิ่งเกลือๆอยู่ เฮ้ยไม่แน่เว้ยเขาอาจจะมาแบบปลอบใจเราไงเออเสียไป579แล้วปลอบใจหน่อย เออฮะ เฮีย เฮ้ย ที่ถามยิง เฮียโอ้ โอ้โอ้นี่ กูเป็นใครเฮียนี่ดวงกูเหรอ เฮ้ยกูมีดวงขนาดนี้เชียวสุดยอด น้อง Firefly กับเจ้รุนเหมยรักผมครับ นี่มาแล้วว้าว Firefly ดูหน้าสิยิ้มแย้มแจ่มใส สุดยอดน่ารักมาก Very good ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย